สวัสดีครับ คุณผู้ฟังชาว Seed ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมเต๋าเศรษฐพงศ์นะฮะ
โอ้โหหล่อเลย
จะมาแนะนำซิงเกิลใหม่ของผมนะฮะ ซิงเกิลที่สองด้วยของชีวิตเลยนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยดีกว่า สวัสดีครับ อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
อยู่กับเราแล้วสวัสดีคร
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
นะฮะคุณเต๋านั่นเองนะ
สวัสดีครับ อ่า
ครับ
ครับผม
ครับแหมวันนี้มาส่งซิงเกิลให้กับเราซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับ
อ่า
นะครับเพลงนี้มีชื่อว่า
อยากจะมาไหมครับนี
มาไหมเอ่
นี
เป็นคำ
อ
่
เชิญชวนว่าอยากจะมาไหม
เอ
ฮะ
อ่าอยากเชิญแฟนๆนะครับที่เป็นแฟนคลับ
อ
เอ เอฟ อยู่แล้วหรือว่าเป็น
ครับ
ฮะ
แฟนเพลงของคลื่นซี้ดเนี่ยมารู้จักกับเต๋าให้มากขึ้นครับ
อ่า ครับ
ครับ
คาดว่าหลายคนก็คงอยากจะมาแหละ
นะฮะ
อ่า
นะฮะ
ครับ
เป็น
เพราะว่าเต๋าเองรู้สึกว่าอยากจะไปแล้วเหมือนกันเออ
ไม่ใช่
ไม่มาไปเองเลย
ไปเอง
เขาพร้อม
นะฮะ
เออ
เออเขาพร้อมแล้วเขาพร้อม
เออ
พร้อมแล้ว
แล้ว
นะฮะ
ครับ
ทำไมถึงอยากจะมาใหม่ล่ะฮะคุณเต๋าครับ
อืมอืม
ก็คือในในตัวเพลงเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบสดใส
ฮะ
อ่าเกี่ยวกับความรักซึ่งคุณเคยรู้สึกแบบว่าเจอใครแล้วใจสั่นหรือเปล่า
ครับ
อืมอืม
ถ้าคุณเจออย่างนั้นคุณต้องมาฟังเพลงนี้แล้วคุณจะโดนแน่นอนนะ
อื
ครับ
ม pop pop on the rock เห็นเห็นพูดกันเมื่อกี้
อ่ะ เอ อ อยากรู้
นะเราคุย
อ่าเป็น
เหลือเกิน
กันเราคุยกัน
แนวเพลง Pop on the Rock
ครับ
อืม
ซึ่งมี sound อิเล็กทรอนิกส์หน่อยๆด้วยซึ่ง
ครับ
อืม
เราจะเน้นทางป๊อปอยู่แล้ว แต่ว่าเราใส่โครงสร้างที่เป็นแบบร็อกเพื่อให้ดูแข็งแรงขึ้น
ครับ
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 แล้วครูเต๋าพาราดอนเนี่ยคือโปรดิวเซอร์
ครับ
เขาได้ใส่
ฮะ
sound อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปด้วยอ่าเพื่อให้ดูแบบ
ครับ นี่นี่
เป็นนี่
นี่นี่ฮะ อันนี้มีโปสเตอร์ด้วย
ถ้าใครคัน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 หูนะฮะ
เออ
ถ้าใครคันหูก็มาฟังเพลงนี้ได้นะครับ อยากจะมาไหมนะ
โอ้ไม่ใช่ดิท่าหล่อท่าหล่อท่าหล่อ
ถ้าหรอ
ตาหล่อตาหล่อ
เออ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 ท่าหล่อท่าหล่ออ่ะลองลองทำซิทำทำท่าเดียวกับเต๋าสิ
นะฮะ อ่ะ เออ
ทำท่าเดียวกับเต๋าสิ
พี่เขาฟังทำไม ได้
เออหูเป็นอะไรอยู่ข้างใน
เป็นโรค
เป็นโรคอะไรวะ
เป็นโรคอยู่
เออนะฮะ
เออเอออยาก
หลังจากเขาปล่อยเพลงเอ่ออะไรนะเอ่อสไตล์ป๊อปลาติน
อ่ะ ครับ
อะไรจะกินก็ไม่กินเพลงอะไรนะเพลงอะไร
จะเป็น จะเป็นเพลงที่แนวแนวใช้สะโพก
อ่
ใช่
อ่า
อ่า
า
อยากจะรู้เหลือเกินว่าเพลงนี้นะฮะ
อ่า
มีการเต้นด้วยหรือเปล่าครับ
มีครับ
ครับ
มีแน่นอน มีท่า
อืม
ท่าเต้นในตอนท่อนฮุก
ครับ
อืม
ให้แฟนๆได้ติดตามแล้วก็มีช่วงโซโล่ด้วย
เอออยากเห็นนะอยากเห็นนะ
อ่า
อยากเห็นใช่ไหมฮะ
เออนิดนึงได้ไหมโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาลองนิดนึงได้ไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูขอดู
ถ้าจำก็จะเป็นอยากจะมาไหมในใจที่มันว่างเปล่า
อ่า
รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครอง
นี่
อยู่ด้วยกันไหมในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดีย
นี
อ่
ว
่
า
นี่มามา
อันนี้งานเข้าแล้ว
เอาเลยฮะ พี่ข้าวฟ่างเอาเลยครับ
มา
อันนี้
เอาเลย
มามา
งานหนักแล้ว
อยากจะมาไหม
พร้อม ในใจที่มันว่างเปล่า
เออเออ
รอแค่เธอมาเป็นคนครอบอันนี้คืออะไร
มา
ไปไป
อะไร
เอาไปเก็บในในในโรงเย็นหน่อย
กลับบ้านกลับบ้านดีกว่ากลับบ้าน
วันนี้ โอ๊ยเฮ้ยแต่เขามีท่าเขามีแบบอะไร
เออ
ผมกลัวเต้นไม่หนักไงผมกลัวเต้น
นะ มีท่า
อ่า
แบบไม่คม
จำ
อ่าเล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่พอแล้ว
มีท่าจำ
โอ้โห
พอแล้วเขาไม่ร้องแล้วเนี่ยจบแล้ว
เออเขามีท่าจำนะ
เออหยุดแล้วหยุดแล้ว
ในซิงเกิลนี้มีท่อนแรปด้วย
ฮะ มีท่อนแรปด้วย
ท่อนแรปด้วย
ซึ่งไม่เคยแรปมาก่อนเลย
ครับ
จริงเหรอฮะลอง
เป็นครั้งแรกในชีวิต
ลองแรปให้ฟังได้ไหมฮะ
อ่า
ได้เลยฮะ
ฮะ
จะเป็นแบบทุกๆวันใจมันกระวนกระวายแบบมันทุรนทุรายแต่ฉันไม่เจอก็ทำอะไรก็เบิร์นก็ใจมีแต่เธอปลื้มเธอคนเดียว baby
เออ เออ
จะเป็นแบบ
เออ
นิดๆหน่อยๆเข้ามานิดๆหน่อยๆ
เออเออ
ครับ
เพื่อแบบว่า ให้แฟนๆได้ติดตามน่าสนใจมากขึ้น
ครับ
คือได้
อ่
เออ
ฟังแล้วรู้เลยว่าสนุกสนานแน่นอนเป็นจังหวะมีเดียมมีเดียมใช่ไหมฮะ
า ครับผม มีเดียมครับถ้าใครฟังนี่ต้องยิ้มแน่นอนนะอ่าครับ
นี่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยหลายคน
เมื่อกี้เห็นพูดถึง เอ็ม วี ด้วยนะครับ
ฮะ
เอ็ม วี เป็นไงบ้างครับความคืบหน้าครับผม
อ่า เอ็มวีถ่ายเสร็จแล้วครับก็คือเราถ่ายไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ ครับ
แต่ว่าปล่อยวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับก็คือ
อืม
ครับ
เพลงปล่อยวันที่หนึ่งตุลา เอ็ม วีปล่อยวันที่หนึ่งพฤศจิกาครับ
ครับ
ก็อยากให้ติดตามด้วย เพราะว่าใน เอ็ม วี เนี่ยได้นางเอกสาวสวยมาเลยนะ
อ่า เออเออ
น้องเซเรน่า
ครับ
ครับ
อ่าครับนักแสดงช่องสาม
เซเลน่าวิลเลียม ใครวะ
ไม่ใช่
อันนี้อันนั้นเทนนิส
เซเรน่าอันนั้น
อ๋อเหรอ
หรือเปล่า
อันนั้น
อ๋อเหรอ
นักเทนนิสแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
อ้นไม่ใช่แล้วอ้น
อันนั้นนักเทนนิส
เออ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 
นักเทนนิสแล้วก็
เออ
ครับผม
ในเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็น
ครับ
เต๋าเนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์ Android
ครับ
ฮะ
ซึ่งแบบว่าขยับไม่ได้ขยับเขยื้อนไม่ได้เพราะชิ้นส่วนที่สำคัญหายไป
ครับ
ครับ
ได้น้องเซเรน่าเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์มา
อืม
โอ้โห
ช่วยซ่อม
ครับ
ครับผม
นะแล้วตอนท้ายจะเป็นไงต้องไปติดตาม
เ
อ่
อ่
ออผม
า
า
เชื่อว่าหลายคนตอนนี้คงอยากจะไปกับคุณเต๋าแล้วล่ะ
ครับ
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 ตอนนี้จากคำถามว่าอยากจะไปไหมนะฮะอ่ะเชิญชวนหน่อยดีกว่าสำหรับหลายๆคนแฟนๆนะ
เออ ครับ
ครับผมก็ฝากนะครับแฟนๆชาวคลื่นซี้ดด้วยนะครับที่ฟังอยู่นะครับก็อยากให้ติดตามแล้วก็ขอเพลงเต๋าเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมีความรักหรือกำลังใจสั่นเมื่อเวลาที่เจอใครเนี่ยขอฟังเพลงนี้ได้เลยครับอยากจะมาไหมจากเต๋าเศรษฐพงศ์ครับ
ฮะ อืม นี่ นี่นะฮะ
เออ
ดาวน์โหลด
อยาก
เออ
ดาวน์โหลดยังไง
เออดาวน์โหลด
ช่องทางการติดต่อ
ดาวน์โหลดยังไงแบบอยากโหลดแล้วอย่างเงี้ย
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด ถ้าใครใช้
เออ
True Move อยู่นะครับซิมโทรศัพท์ True Move นะครับกด
ครับ
สอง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 นะครับแล้วโทรออกนะครับแล้วก็โทรว่าขอเพลงอยากจะมาไหมหน่อยค่ะหน่อย
ครับ อื
อืม
ครับในอะไรนี้ก็ได้
อ่า
ม
แล้วหรือว่าถ้าใครยังไม่มีซิม True Move นะครับ
ครับ
ไปซื้อครับ
อืม
ไปซื้อได้แล้วก็กดโทรออกเลยหรือว่า
อืม
ครับ
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ครับ
อ่า
ไปโหลดกัน
นี่
นี่เลยง่ายๆเลยนะฮะ
แจ่มแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
ครับผม
ด้วยหนุ่มเต๋า เอ เอฟ มา
ขอบคุณมากครับ
ที่คลื่นของเรานะฮะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เต๋ามากนะครั
ขอบคุณพี่ดอสขอบคุณพี่ข้าวฟ่างขอบคุณพี่อ้นมากครับ
บ ครับ ครับผมอ่ะจบท้ายจบท้ายด้วยท่าของเอ่อท่าโพสแบบเต๋าแล้วกันนะฮะ
เออ
หมูมาก
ทุกๆวันใจมันกระวนกระวายแบบมันทุรนทุรายแต่ฉันไม่เจอทำอะไรก็เบลอเพราะใจมันมีแต่เธอเพื่อเธอคนเดียว baby เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้แค่คำเดียวในใจเธอรักฉันอยู่บอกแผ่วๆกับคนที่รักเธอดูหัวใจแค่เธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหมในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหมในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวอยากจะมาไหมในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหมในใจที่รอให้จองให้เธอแค่